คำถามนะครับ พี่คะ หนูจะรู้ได้ไงว่าสติ๊กเกอร์ไลน์ที่ทำแล้วส่งขึ้นไปเนี่ยทาง LINE อนุมัติหรือเปล่านะครับ ก็ตอบคำถามนี้ครับ เราจะรู้ได้นะครับ โดยที่ว่าทาง LINE LINE Creator Market เนี่ยเขาจะส่งข้อความเข้ามาใน LINE ของเราเลยแหละนะครับ ว่าเนี่ยเนี่ยเป็นข้อความที่เขาส่งมานะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย uh, your sticker have been approved and are now on sale อ่าเนี่ยครับเนี่ยเขาก็จะบอกมาอย่างนี้เลย แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็กดไปดูนะว่าเฮ้ยมันสติ๊กเกอร์อะไรยังไงอ่ะกดเข้าไปนะ แต่ถ้าว่าไม่อนุมัติอ่ะเขาก็จะบอกว่า reject นะ reject หรือว่าไม่ผ่านการอนุมัตินะเนี่ย เราก็จะมาเห็นสติ๊กเกอร์ของเรา แล้วก็รายละเอียดต่างๆ นี้เลยนะครับ จุดสำคัญอย่างหนึ่งนะ คือไอตอนที่เราส่งสติ๊กเกอร์ขึ้นไปอ่ะ ตรวจดูให้ดีนะมันจะมีแบบว่าขอรับส่วนแบ่งกับไม่รับส่วนแบ่งนะ ถ้าเลือกไปแล้วตรงนี้จะแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็ตอบคำถามไว้เท่านี้ครับ